สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกๆท่านทุกๆบ้านทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ โรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระอารามหลวงค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กนักเรียนอนุบาลหนึ่งทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้เด็กๆมาเจอกับคุณครูปามและคุณครูแอนนากันอีกแล้วนะคะ ในเช้าวันใหม่ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังจ๊ะ
พร้อมหรือยังเอ่ย
อ่าเด็กๆพร้อมกันแล้วนะคะอ่าเด็กๆมาเตรียมหนังสือกันเลยค่ะลูก
หนังสือที่ต้องใช้ในวันนี้นะคะ คือหนังสือรอบหนังสือธรรมชาติรอบตัวนะคะ แล้วก็หน่วยที่เราจะเรียนก็คือหน่วยเดิมนะคะ ดอกไม้แสนสวย เรื่องดอกไม้มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ
อ่าก่อนที่เข้าสู่เรื่องดอกไม้มีประโยชน์อย่างไรบ้าง คุณครูขอทบทวนที่เด็กๆเรียนที่ผ่านมา สองสาม วันที่แล้วนะคะอ่า
เมื่อวันก่อนนะคะ เมื่อวานเด็กๆจำได้ไหมคะว่าคุณครูปามนะคะ สอนเรื่องดอกอะไรไปคะ ส่วนประกอบของดอกอะไรลูก สีเหลืองๆ ต้นสูงๆ ดอกอะไรคะ
อ่า เมื่อวานเด็กๆเรียนเกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นทานตะวันอ่าต้นทานตะวันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง
ตะวันนะคะ มีอะไรบ้างนะคะลูก มีกลีบดอก มีลำต้น มีเกสร แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือใบ
ใบ
ของมันนะคะ
อ่าแล้วดอกกุหลาบมีลักษณะอย่างไรที่เด็กๆเรียนไว้วันก่อน
มีลักษณะอย่างไรคะ ดอกของดอกกุหลาบก็จะมีสีสันมากมายนะคะ เช่น สีแดง สีชมพู สีขาว สีเหลืองนะคะ
ลำต้น
ลำต้นของมันนะคะ จะมีหนามที่แหลมคมเป็นสีเขียวนะคะ ลำต้น แล้วก็มีใบเป็นสีเขียวนะคะ
อ่าแล้วก็คุณครูขอฝากเรื่องการดูแลรักษาต้นไม้นะคะ เมื่อเด็กๆปลูกต้นไม้แล้ว เด็กๆควรรดน้ำต้นไม้ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย อ่าที่สำคัญ ไม่เด็ดดอกไม้เล่น อ่า นี่คือเด็กๆชอบใช่ไหมคะคุณครูแอนนา เด็กๆชอบมากเลย บริเวณรอบๆโรงเรียนนี่ ถ้าเกิดเห็นดอกไม้หรือต้นไม้อยู่รอบๆโรงเรียน เด็กๆชอบไปเด็ดทิ้งเด็ดเล่น
เด็ดได้ไหมคะ
อ่า
เด็ดไม่ได้นะคะ เพราะดอกไม้จะให้สีสันที่สวยงาม เวลาเรามองไปก็สบายตาใช่ไหมคะ แล้วก็บางดอกก็จะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ เด็กๆห้ามเด็ดนะคะ
อ่าและเด็กๆรู้จักดอกไม้ชนิดใดบ้าง นอกเหนือจากดอกทานตะวัน ดอกกุหลาบ มีดอกอะไรอีกบ้างคะที่เด็กๆเรียนรู้กัน
ดอกอัญชันนะคะ มีดอกบัว นะคะ
ดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรืองนะคะ
อ่านอกเหนือจากที่เรียนก็อยู่รอบบ้านก็มีดอกดอกมะลิ
แล้วก็ ดอกมะลิ
อ่ามีอะไรอีกคะ
ดอกเข็มสามารถเอามานำไว้วันไหว้ครูได้ใช่ไหมคะ
ดอก อ่าสีแดงๆเห็นในภาพยังคะเออดอกชบา
ดอกชบา
อ่าดอกเข็มก็มีสีแดงสีเหลือง
ค่ะ
อ่าดอกดอกกุหลาบก็มีหลายชนิด
ใช่
อ่า พร้อมยังคะ
พร้อมเรียนหรือยังคะอุปกรณ์ในวันนี้เราต้องใช้อะไรบ้างคะคุณครูปาล์ม
อุปกรณ์ในวันนี้เด็กๆก็ ใช้เฉพาะสีนะคะระบายภาพเป็นประโยชน์ของดอกไม้อ่า
แผนผังสาระการเรียนรู้นะคะ หน่วยดอกไม้แสนสวยนะคะเขาบอกว่าประโยชน์ดอกไม้มีประโยชน์อย่างไรบ้างหนึ่งให้ความสวยงามสองมีกลิ่นหอมสามนำมาร้อยมาลัยสี่นำไปถวายพระ นะคะห้า ไว้จัดแจกันนะคะตั้งไว้นะคะลูกเพื่อความสวยงามนะคะ
อ่า ดอกอะไรบ้างที่มีกลิ่นหอม
ดอกอะไรบ้างคะที่เด็กรู้จักดอกโมกก็มีกลิ่นหอมนะคะครูปามดอกโมกดอกมะลินะคะมีกลิ่นหอม
ดอกกุหลาบก็มีกลิ่นหอมค่ะ
อ่าแต่ว่า ถ้าดมเยอะๆก็ไม่ดีใช่ไหมคุณ
ก็มีสารอันตรายนะคะในดอกกุหลาบมีสาร
สารอันตรายเพราะดอกเพราะว่าดอกกุหลาบเพราะเขาต้องใช้ยาสารเคมีเร่งดอกให้สวยงามนะคะเพราะว่าไม่นั้นสัตว์และแมลงจะมากินดอก
ใช้ยาสารเคมีค่ะ มีทั้งประโยชน์แล้วก็มีทั้งโทษนะคะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าดอกสมมติว่าดอกไม้ที่คุณพ่อคุณแม่ปลูกไว้ข้างบ้านหรือว่ารอบบ้านนะคะก็จะไม่มีสารเคมีโดยเฉพาะเช่นดอกดาวเรืองดอกเข็มดอกมะลินะคะแต่ว่าถ้าดอกตามท้องตลาดดอกไม้ที่เขาขายตามท้องตลาดส่วนมากเขาจะ
จะมีสารเคม
สารเคีมีนะคะเด็กๆดูด้วยนะคะเดี๋ยวเกิดอาการแพ้ขึ้นมานะคะ อ่าแบบฝึกหัดเขาบอกว่าดอกไม้มีประโยชน์อย่างไรให้เด็กๆระบายสีภาพประโยชน์ของดอกไม้
อ่ามาดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะเด็กผู้หญิงกำลังนั่งทำอะไรอยู่
ร้อยอะไรลูกร้อยพวงมาลัยนะคะไปไหว้พระใช้ดอกอะไรในการร้อยคะคุณครูปามีดอกอะไรบ้างที่สามารถร้อยได้
อ่า อย่างเช่นดอกดอกมะลิ
ดอกจำปีจำปาก็ได้ใช่ไหมคะ
จำปีจำปาดอกดาวเรืองดอกบานไม่รู้โรย
ดาวเรือง แล้วก็ดอกอะไรดอกรักไหมคะครูปาที่มัน
ดอกรักอ่า
สามารถเอานำมาร้อยพวงมาลัยก็ได้นะคะ
อ่าดูภาพที่สองนะคะมีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายกำลัง ทำอะไรกันอยู่คะ
ทำไมคะลูก
อ่าถือดอกอะไรลูก
ดอกกุหลาบ
อ่าดอกกุหลาบกำลังจัดเจกันกันอยู่นะคะ
ตกแต่งนะคะตกแต่งภายในบ้านนะคะตั้งโต๊ะไว้ที่ทำงานก็ได้หรือว่าไว้ที่ห้องนอนหรือว่าไว้ที่โต๊ะทานข้าวของบ้านเด็กๆก็ได้นะคะ
อ่า อ่า เอากลับมาดูภาพซ้ายมือกันอีกครั้งค่ะ เด็กผู้หญิงกำลังร้อยพวงมาลัยอยู่ สิ่งที่เด็กๆเห็นก็คือพวงมาลัยมีประโยชน์อย่างไรคะ
มีประโยชน์อย่างไรคะ
อ่ามาลัยเอาไว้ไหว้
พระ
พระก็ได้ มอบให้กับคนที่ลูกรักก็ได้
ที่รับ
แทนคำขอบคุณก็ได้ ต่อมาภาพขวามือเป็นดอกกุหลาบมีประโยชน์อย่างไรคะ อ่าเด็กสองคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ลูก
สามารถ
ประโยชน์ก็คือจัดแจกันตั้งบนโต๊ะตกแต่งให้สวยงาม โอเคนะคะ
นี่คือประโยชน์ใช่ไหมคะเด็กๆระบายสองภาพนี้ก่อนนะคะระบายสีด้วยนะคะใช้หลายๆสีนะคะในการระบายสีภาพนะคะเพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็เราสามารถนำดอกไม้นะคะไปมอบให้กับคนที่เรารักก็ได้นะคะ
อย่างเช่น พวงมาลัยเด็กๆก็นำไปมอบให้คุณแม่ ในวันแม่ก็ได้ อ่าดอกกุหลาบเด็กๆก็สามารถมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าเพื่อนแทนความรักอ่าแทนคำขอบค
ขอบคุณ
ุณ มีประโยชน์ไหมคะ
มีประโยชน์นะคะให้เด็กๆระบายสีทั้งสามภาพเลยนะคะ
อ่า ทั้งหมดนี้ก็คือ
ประโยชน์
ประโยชน์ต่างๆของดอกไม้นะคะ
ดอกไม้
เดี๋ยวคุณครูทบทวนให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือประโยชน์ของดอกไม้พวงมาลัยสามารถนำไปไหว้พระนำไปไหว้คุณแม่ อ่าดอกกุหลาบสามารถจัดเจการตั้งโต๊ะให้สวยงามหรือมอบให้แทนความรักไม่ว่าจะให้เพื่อนให้แม่ให้พ่อนะคะ อ่า ทั้งหมดนี้ก็คือ ดอกไม้มีประโยชน์อย่างไรอ่าทั้งหมดนี้ก็คือประโยชน์ของดอกไม้แต่ละประเภทนะคะ คุณครูให้เด็กๆระบายสีภาพ ระบายทั้งหมดไหมคะ
ระบายทั้งหมดเลยนะคะทั้งสามภาพ
อ่าเพราะว่ามีประโยชน์ทั้งสามภาพเลยนะคะลูกอ่าวันนี้ง่ายนิดเดียวเด็กๆแค่ระบายสีให้สวยงามนะคะที่สำคัญคือระบายกี่สีคะ
หลายๆสีนะคะแต่ละภาพนะลูกนะ
อ่าระบายหลายสีให้แตกต่างกันไป อ่า
สำหรับเรื่องดอกไม้แสนสวยก็ได้จบลงแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนต่อวิชาอะไรกันนะวันนี้
อ่าเด็กๆมาเตรียมหนังสือวิชาภาษาไทยกันเลยค่ะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันต่อเลยค่ะลูกอ่าอุปกรณ์การเรียนก็เตรียมไว้เลยนะคะมีสี
สี
มีดินสอ มียางลบค่ะมาเปิดกันเลยค่ะ ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าเจ็ดนะคะอ่าดูสิคะเปิดหน้าเจ็ดเด็กๆพยายามฝึกเปิดหนังสือเองนะคะ เปิดให้เจอหน้าที่มีรูปควายก็คือจุดเด่นนะคะลูกฝึกเปิดหนังสือเองนะคะ
ควาย
อ่าใครรู้จักเลขเจ็ดก็ดูมุมข้างล่างอ่าจะเป็นหน้าเจ็ดนะคะ
เปิดกันได้หรือยังเอ่ย
เปิดเจอหรือยังคะ อ่า เปิดเจอแล้ว เด็กๆมาพูดตามคุณครูเลยค่ะ คอควายคอ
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 อ่า ทบทวนกันหน่อยค่ะ พยัญชนะไทยมีกี่ตัวแล้วคะลูก
สี่สิบสี่ตัวนะคะ
อ่า สี่สิบสี่ตัวแล้วนะคะ วันนี้เรามาเขียนตัวที่เท่าไหร่แล้วเอ
ตัว่ที่ไหนคะวันนี้เรามาเขียนคอควายแล้วนะคะเอาเริ่มจากกอไก่เลยดีกว่าคุณครูปาล์ม
ย อ่า อ่าทบทวนนะคะ ที่เด็กๆเคยเขียนมาแล้ว มีกอไก่กอ
กอไก่กอ ขอ
ขอ
ไข่ขอ
ไข่ขอ ขอ
ขอขวดขอ
ขวดขอ
คอควายคอ
คอควายคอ อ่า เด็กๆได้ได้หลายตัวแล้วนะคะ
ให้เด็กๆเริ่มจากนะคะจับดินสอเป็นนกกระจิบนะคะไม่กำดินสอนะคะจับเป็นนกกระจิบและเริ่มจากการม้วนหัวให้เป็นรูปกลมวงกลมก่อนนะคะแล้วก็ลากลงมาแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็โค้งแล้วก็ลงมานะคะก็จะเป็นคอควายนะคะหลังจากนั้นเมื่อเด็กๆเขียนตามรอยเส้นประครบทุกตัวแล้วนะคะคอควายเด็กๆอย่าลืมระบายสีภาพควายด้วยนะคะควายมีสีอะไรคะ
ลากขึ้นโค้ง ก็ลากลง
สีอะไรเอ่ยที่เด็กเคยเห็นสีดำใช่ไหมคะออกเทาๆดำๆใช่ไหมคะ ทำได้ไหมเอ่ย สำหรับวันนี้นะคะเราได้เรียนเกี่ยวกับหน่วยดอกไม้แสนสวยแล้วก็ภาษาไทยวันนี้ที่งานที่ได้รับมอบหมายก็คือคอควายนะคะเด็กๆทำให้เสร็จแล้วก็เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอ ส่งคลิปถ่ายรูปนะคะมาหาคุณครูนากับคุณครูปาล์มทางไลน์กลุ่มห้องด้วยนะคะ สำหรับหน่วยดอกไม้แสนสวยนะคะก็ได้จบลงแล้วนะคะในสัปดาห์นี้นะคะมาเจอกับคุณครูแอนนาแล้วก็คุณครูปาล์มนะคะในสัปดาห์หน้านะคะมาดูซิว่าเราจะเรียนหน่วยอะไรเรื่องอะไรกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้จบลงแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ